สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พบกับน้องฟ้าสูตรหวยพารวยค่ะ วันนี้น้องฟ้าจะพามาเล่นหวยยี่กีนะคะ ตอนนี้มีทุน หนึ่งพัน บาทค่ะ น้องฟ้าจะมาพาดูกลุ่มของน้องฟ้านะคะ ที่น้องฟ้าเป็นแอดมินวางอยู่นะ รอบของแอดมินยูยี่นะคะ แอดมินยูยี่ก็วางเป็นวิ่งรูดสิบเก้าประตูค่ะ รอบหกสิบสี่ห้องยี่กีหนึ่งสองสามนะคะน้องฟ้าก็จะแทงเลยนะคะ สองตัวบน สองตัวล่าง แล้วก็รูดสิบเก้าประตูค่ะ เจ็ดและหกนะคะ น้องฟ้าจะเริ่มเล่นที่ตัวประมาณสี่บาทก่อนนะคะ ไม่จำเป็นต้องเติม หนึ่งพัน เหมือนน้องฟ้านะคะ ถ้าเล่นแบบนี้ ถ้าสายเล่นยาวๆ ห้าร้อย ก็ยังเล่นได้ค่ะ รอผลนะคะอ่าโอเคนะคะ บวกมา สามร้อยหกสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวรอระบบรีเฟรชตัวเองนะคะ นี่นะคะก็จะมีผลบอกอยู่ในกลุ่มของเรานะคะ เมื่อกี้เราแทงเจ็ดและ เจ็ดและหกค่ะ รอบหกสิบสี่ ห้องยี่กีหนึ่งสองสาม เจ็ดเข้าเลขบนนะคะ บวกมา เจ็ดสิบสอง บาทค่ะ ก็จะขึ้น เจ็ดสิบสอง บาทนะคะมาแทงต่อเลยค่ะ ห้องยี่กีหนึ่งสองสามนะคะ เราก็จะมาดูในกลุ่มค่ะว่าแอดมินเขาลงเลขอะไรนะคะ ยี่กีมีสองห้องนะคะ ยี่กีธรรมดาและยี่กีหนึ่งสองสามค่ะ แตกต่างกันก็คือ ยี่กีหนึ่งสองสามจะออกทุกสิบนาทีค่ะ แต่ห้องยี่กีธรรมดาออกสิบห้านาทีปกติค่ะ แสดงว่ายี่กีหนึ่งสองสามจะออกเร็วกว่านะคะจิ้มต่อได้เลย รอแค่แอดมินเขาวางค่ะ แล้วก็แทงต่อได้เลยค่ะ อ่า แอดมินรอบหกสิบห้า แอดมินเขาวางสี่และแปดนะคะ แล้วก็กดสองตัวบน สองตัวล่าง แล้วก็รูดสิบเก้าประตูค่ะ อ่า แล้วก็กดสี่และแปดเหมือนที่แอดมินเขาบอกนะคะ น้องฟ้าจะแทงสี่บาทเหมือนเดิมค่ะ ช่วงแรกจะแทงเท่าเดิมก่อนนะคะ จะยังไม่เพิ่มเงินเท่าไหร่ค่ะ รอผลออกนะคะ โอเคค่ะ บวกมานะคะ สองร้อยหกสิบ บาทเหมือนเดิม เลขแปดเข้านะคะ มาดูในกลุ่มค่ะ แปดเข้าบทนะคะ ให้สี่และแปดมาเนาะ โอเค ตอนนี้ยอดเราก็เริ่มบวกแล้วนะคะ บวกมาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วค่ะ เราจะทำยังไงให้มันได้ถึง หนึ่งพัน นะ เราจะเอาวันละพันแล้วเราก็จะถอนเลย ไม่จำเป็นต้องทุนเริ่มต้น หนึ่งพัน เหมือนน้องฟ้านะคะ เราจะมารอรอบต่อไปแล้วเราก็จะแทงเลยนะคะ อ่า รอบ หกสิบหก แอดมินก็ให้สี่และแปดเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะแทงตามแอดมินเลย ยี่กีหนึ่งสองสามค่ะ แทงสี่และแปดนะคะ กดเลขสี่และแปดค่ะ ตรวจสอบรายการค่ะ จะยังแทงที่สี่บาทเหมือนเดิมนะคะ วางเดิมพันค่ะ โอเคค่ะ รอเลขออกนะคะ อ่า บวกมานะคะ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท เป็นผลเดิมพันนะคะ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ก็คือเราเด้งนะคะ เราได้ทั้งบนและล่างนะ ลากแตกด้วยนะคะ สี่แปด เนี่ย โอเค เราได้กำไรมาเยอะมากเลยนะคะ รอบนี้ อยากจะบอกว่าแอดมินยูยี่วางเด้งได้ตลอดเลยนะคะ เด้งดีมาก ยอดเราบวกทันทีค่ะ บวกมา ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารอรอบต่อไปเราก็จะแทงต่อกันเลยค่ะ ห้องธรรมดาก็วางนะคะ แต่แอดน้องฟ้าเล่นห้องยี่กีหนึ่งสองสามค่ะ อ่า หกสิบเจ็ด ให้หกและแปดนะคะ เราก็จะแทงค่ะ หกและแปดนะ ใส่ราคาค่ะ อ่า รอบนี้เราได้เด้งจากรอบเมื่อกี้แล้วเนาะ เราก็ยังมีกำไร เราจะเพิ่มเป็นห้าบาทนะคะ รอผลค่ะ โอเคนะคะ บวกมา สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ ก็คือเข้าหนึ่งตัวเนาะ เลขแปดเข้าค่ะ แปดหนึ่งล่างนะ เดี๋ยวเรามารอแอดมินเข้าวางต่อกันเลยนะ ถ้าจะเอาวันละ หนึ่งพัน ไม่ยากค่ะ เข้ากลุ่มฟรีแล้วมาแทงตามแอดมินได้เลยนะคะ ได้พากันถอนแน่นอนนะ อ่ารอบหกสิบแปดให้หนึ่งและสองค่ะ นำไปแทงได้เลย โอเคค่ะ รอบนี้ก็จะใส่ห้าบาทเหมือนเดิมนะคะ เราพอมีกำไรเพิ่มขึ้นแล้วเนาะ แล้วก็เพิ่มเดิมพันนิดหน่อย โอเคค่ะ รอผลออกนะคะ อ่า บวกมาเก้าร้อยนะคะ บวกแบบนี้คือเด้งอีกแล้วแน่เลยค่ะ มาดูในกลุ่มกันนะคะ เด้งบนล่างจริงๆด้วยค่ะ หนึ่งและสอง สองบนและหนึ่งล่างค่ะ ศูนย์สองบน เก้าหนึ่งล่าง เราเด้งอีกแล้วนะคะ บวกมาแล้วนะคะ หนึ่งพันสองร้อยหกบาท ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ อ่า มีลูกค้าบอกเพิ่งมาตามเด้งเลยค่ะ เนี่ยก็จะมีลูกค้าเข้ามาตามนะคะ ตอนนี้เราประสบความสำเร็จแล้ว เรา หนึ่งพัน ตามเป้าแล้วนะคะ ก็จะถอนเลยค่ะ ก็หากใครสนใจนะคะ เข้ากลุ่มยี่กีนะคะ ของเว็บสามารถเบ็ดนะคะ ก็จะมีแอดมินหลายท่านนะคะ เก่งๆวางเลขให้นะคะ แอดน้องฟ้าก็เป็นหนึ่งในนั้นที่จะวางนะคะ ก็หากใครสนใจนะคะ ก็แอดมาที่ ไลน์ เอส เอส เอ็ม วิน นะคะ หรือจะทักมาที่ ไลน์ ส่วนตัวของน้องฟ้านะคะ ไลน์ นะคะ ไม่มี ไม่มีแอดนะคะ ไอ ดี มิยาบี้ซ่าค่ะ ก็แอดมาสอบถามได้นะคะ เข้ากลุ่มฟรีค่ะ ก็น้องฟ้าต้องไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ